สวัสดีค่ะ พบกันในช่องแสงเทียนพาถักนะคะ วันนี้จะพาทำ โบผูกผมแบบนี้นะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้ ถักง่ายมากนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลัง อันนี้จะเป็นยางมัดผมนะคะ น่ารักมากนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์แล้วก็ลงมือทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ทำวันนี้ก็จะมีเข็มถักเบอร์ 3/0 หัวเข็มอยู่ที่ 2.20 มิล ยางมัดผมสีดำแบบนี้นะคะ หรือใครจะใช้สีอื่นก็ได้ที่มี เข็มเย็บเก็บปลายนะคะ เก็บปลายไหม กรรไกร แล้วก็ไหมพรมนะคะ ใช้เป็นสีชมพูนะคะ ไหมพรมสีพราย มาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ เราจะถักโซ่ทั้งหมดให้ได้ 21 โซ่นะคะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 ได้ 21 โซ่แล้วนะคะ เราจะมาเริ่มถักในแถวที่ 1 กันเลย เริ่มแรกนะคะ เราก็ทำจับตรงนี้จับที่โซ่หนึ่งตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ถักไป 4 4 โซ่ 1 2 3 4 พันหัวเข็มนะคะ แล้วก็เลื่อนนิ้วของเรานะคะ ไป 1 2 แทงเข็มลงตรงหลักนี้ ถัก F นะคะ หรือว่าพอหนึ่งคอ จากนั้นทำโซ่หนึ่ง พันหัวเข็ม เราจะเว้นหนึ่งโซ่นะคะ ลงโซ่ที่สองตรงนี้ ถัก F ลายนี้จะเป็นลายง่ายๆนะคะ จากไปต่อไปแล้วก็โซ่หนึ่งแล้วก็เหมือนเดิมพันหัวเข็ม เว้นหนึ่งโซ่ลงโซ่ที่สองตรงนี้ นะคะ ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆจนจบแถว เมื่อเราถักจนจบแถวแล้วนะคะ จะได้แบบนี้ แล้วจะมีช่องลายนะคะ อยู่ทั้งหมด 10 ช่องลายนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ ต่อไปเราก็จะถักในแถวที่สอง โซ่ทั้งหมดนะคะ 4 นะคะ พลิกกลับ พันหัวเข็มแล้วก็ถัก F ลงตรงหลักตรงนี้ โซ่หนึ่งพันหัวเข็ม ถักเอฟลงตรงหลักตรงนี้ ง่ายมากๆนะคะลายนี้ ต่อไปก็โซ่หนึ่งพันหัวเข็ม แทงเข็มลงบนหลัก ถักเอฟนะคะ ถักแบบนี้จนจบแถว จบแถวแล้วนะคะก็จะได้แบบนี้ แถวที่สอง ต่อไปนะคะแถวถัดไปเราก็จะถักแบบนี้นะคะ ถักแบบนี้เลยไม่มีเพิ่มไม่มีลดอะไรนะคะ ถักวนไปเรื่อยๆ ถักไปเรื่อยๆจนได้26แถวนะคะ เดี๋ยวพอได้ครบ26แถวแล้วเราจะมาดูกันอีกทีนึงนะคะ เมื่อเราถักครบ26แถวแล้วนะคะก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ตัดปลาย ไหมให้เหลือไว้ประมาณสัก 8-9 นิ้วนะคะเพื่อที่ว่าจะมาเย็บนะคะ แล้วก็ใช้เข็มเย็บไหมพรมนะคะ แบบนี้ นะคะครบ26แถวแล้วเราก็จะมาเย็บ วิธีการเย็บนะคะก็แล้วแต่ว่าใครถนัดเย็บแบบไหนนะคะ จะเลือกเย็บที่ ตรงหลักของเขาพอดีนะคะจะได้ออกมาพอดีนะคะนี่นะคะเย็บลงไปแบบนี้ แล้วก็มาเย็บที่หลักถัดไป เย็บไปเรื่อยๆจนเสร็จเลยนะคะ นี่นะคะเราก็เย็บมาจนถึงหลักสุดท้ายตรงนี้เลยพอถึงหลักสุดท้ายนะคะ เราก็จะเอา ปลายไหมสองอันตัวนี้นะคะมามัดใส่กัน ดึงให้ตึงนะคะแล้วก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อย เก็บปลายไหมนะคะแล้วแต่ใครถนัดเก็บแบบไหนนะคะ เย็บกลับไปกลับมาได้เลยนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เย็บเก็บให้เรียบร้อย เมื่อเราเย็บเก็บปลายเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ เราก็พลิกอีกด้านหนึ่งออกมานะคะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ แล้วเราก็จับให้เขาอยู่ครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ ตัดไหมพรมมาหนึ่งเส้นนะคะ กะเอายาวๆหน่อยก็ได้ ประมาณนี้ แล้วก็ใช้เข็มนะคะ ทำแบบนี้ อันนี้เราจะทำให้เขาอยู่ตรงกลางพอดีแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะเย็บ นี่ค่ะ เย็บกลับไปกลับมาที่ตรงกลางนะคะ ไม่ต้องให้สวยก็ได้นะคะ อยู่ตรงกลาง ถนัดเย็บแบบไหนก็เย็บแบบนั้นได้เลยนะคะ ไม่มีผิดมีถูกนะคะ นี่นะคะ พอเราเย็บได้แบบนี้นะคะ เราจะทำการรูดนะคะ รูดเพื่อว่าให้ตรงกลางมันจะย่นเข้าหากัน จะได้เป็นโบนะคะ นี่นะคะ พอได้ประมาณนี้นะคะ เราดึงฝั่ง ดึงได้ที่เรา เย็บตรงนี้นะคะ ให้เสมอกันนะคะ ความยาวให้เสมอกับฝั่งนี้ แบบนี้นะคะ จากนั้นตรงนี้เราก็ ดึงขึ้นไปนะคะ ให้ข้างล่างเหลือไว้แค่พอมัดนะคะ เหลือไว้ประมาณนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้เราก็ดึงให้ตึงๆนะคะ จากนั้นเราก็จะเอา ด้ายเส้นนี้นะคะ มามัด มามัดตรงกลางตรงนี้นะคะ พร้อมกับดึงอีกนะคะ ดึงให้ตึงๆ มัดให้อยู่ระหว่างกลาง แล้วก็พยายามดึงด้วยนะคะ ดึงให้อยู่ตรงกลาง มัดประมาณ 2-3 รอบก็ได้นะคะ จะได้เป็นแบบนี้ จากนั้นนะคะเราก็นำมามัดกันนะคะที่ด้านหลังตรงนี้ มัดแล้วก็ดึงให้ตึงๆนะคะ แค่นี้นะคะก็ได้แล้ว จากนี้ก็เย็บเก็บปลายให้เรียบร้อยนะคะ จะเย็บกลับไปกลับมาก็ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะถักที่ปิดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราเย็บแบบไหนก็ได้ ทำยังไงก็ได้ให้มันแน่นนะคะ ก็สอดเก็บมาที่ด้านในตรงนี้ก็ได้ จากนั้นก็ตัด เดี๋ยวอีกเส้นหนึ่งนะคะเราก็ทำเหมือนกันนะคะ เย็บกลับไปกลับมาแล้วก็สอดเข้าไปด้านในนะคะ เย็บเก็บเรียบร้อยนะคะ จะได้ประมาณนี้ แล้วเราก็จะมาถัก ชิ้นที่2กันนะคะ อันนี้เราพักไว้ก่อนนะคะนี่ ในชิ้นแรกเราขึ้นต้นที่21นะคะ อันนี้เราจะทำให้ ขนาดของตรงนี้นะคะเล็กลงนิดนึงนะคะเพื่อที่ว่าจะมาทำ เป็นสายของโบตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราทำ21 หลักนะคะ อันนี้เราจะลดลง นิดนึงนะคะ ถัก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ถ้าใครชอบไม่ใหญ่มากก็11ก็ได้นะคะถัก11หลัก ลดลงจากตัวโบนะคะ10หลักพอได้11นะคะเราจะขึ้นเหมือนเดิมเลยจับตรงนี้ไว้1โซ่ จับตรงนี้ไว้1โซ่นะคะแล้วก็ถักขึ้นไป1 2 3 4พันหัวเข็มจากนั้นก็ เอานิ้วฝั่งนี้นะคะนับมาอีก1 2ลงโซ่นี้นะคะ ถัก F โซ่1พันหัวเข็ม เว้น1หลักนะคะมาลงหลักที่2หลักโซ่ที่2ถัก F โซ่1เว้น1หลักมาลงหลักที่2นะคะถักแบบนี้จนจบแถว คือลายมันก็จะเหมือนเดิมกับตัวโบนะคะ แต่แค่ที่ว่าเราลดขนาด ให้เล็กลงนะคะนิดนึง หรือถ้าใครชอบสายใหญ่เราก็ถักให้เท่ากับตัวโบได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะจากนั้นเราก็ถักแถวที่2ขึ้นโซ่4ผ่านหัวเข็มถัก F ที่หลักนะคะ โซ่1ผ่านหัวเข็มถัก F ที่หลัก ถักไปเรื่อยๆจนจบแถว นี่นะคะจบแถวแล้ว เราจะถักกลับไปกลับมาแบบนี้นะคะให้ครบ30แถวนะคะเดี๋ยวพอครบ30แถวเราจะกลับมาดูกันอีกทีหนึ่ง นะคะเมื่อเราถักครบ30แถวแล้วก็จะได้แบบนี้ เราก็ตัดปลายไหมนะคะแล้วก็เหลือเศษเหลือปลายไว้นิดนึงเพื่อที่ว่าจะเก็บเศษนะคะ จากนั้นเราจะมาถักชิ้นที่3กัน ชิ้นที่3นะคะถักไม่ยาก ถักโซ่1 2 3นะคะ แล้วก็ขึ้นแถวที่1เลยถัก x หลักที่1นะคะ x หลักที่2หลักที่3นะคะ นี่ จากนั้นก็ถักแถวที่2โซ่1พลิกกลับ ถัก x หลักที่1 x หลักที่2 x หลักที่3นี่นะคะแถวหนึ่งจะมีอยู่3หลักแบบนี้ ถักแบบนี้นะคะ ให้ได้15แถวนะคะ เดี๋ยวครบ15แถวแล้วกลับมาดูกันอีกทีนึงนะคะ นี่นะคะเราก็ได้ครบ15แถวแล้วนะคะ2 4 6 8 10 12 14 15แถวนะคะ จากนั้นเราก็ตัดปลาย ของไหมพรมให้เหลือเพื่อที่ว่าจะเย็บนิดนึงนะคะ สักประมาณ4นิ้วก็ได้จะได้เย็บง่ายๆ นี่นะคะแบบนี้ ตัวนี้นะคะเราล็อกไว้1ครั้งนะคะ แล้วก็ดึงปลายไหมออกได้เลย ต่อไปนี้เราจะมาเย็บนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นด้านหลังนะคะที่จะเป็นบุ๋มๆลงไปอันนี้จะเป็นฝั่งด้านหน้า อันนี้ก็คือจะเป็นที่เราถักชิ้นที่2เมื่อกี้นะคะ ชิ้นที่2แล้วก็พับตรงกลางนะคะ ได้ตรงกลางแบบนี้ จะมาไว้ตรงนี้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะ เราก็จะมาเย็บ ตรงกลางคือแถวนี้ แถวตรงนี้นะคะ เราก็ จะเย็บอันนี้นะคะ ทับอันนี้ แล้วก็ทับ ส่วนของยางมัดผมนะคะ เมื่อกี้นะคะ ตรง อันนี้เราถักไป30แถวนะคะ เราก็นับไป2 4 6 8 10 12 14แถวที่15ก็คือแถวนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดกึ่งกลางนะคะ เดี๋ยวจะหา ไหมพรมมาทำเครื่องหมายไว้นะคะ ถ้าใครจะใช้ไหมพรมต่างสีก็ได้นะคะ จะได้มองง่ายๆ แต่อันนี้คือ ไม่ได้ไปหานะคะ ก็เลยเอาสีนี้ก็ได้ไม่เป็นไร นี่ค่ะทำเครื่องหมายไว้ จากนั้นเราก็ จะรูดเย็บรูดตรงกลางของชิ้นนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ตัดไหมมา1เส้นนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ใช้เข็มนะคะ ใช้เข็มเย็บรูดตรงกลางของชิ้นนี้นะคะ แทงไปแทงมานะคะ แทงทะลุมาฝั่งนี้เลย แล้วก็เอาเข็มออกก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็มัดนะคะ รูดแล้วก็มัด มัดแบบธรรมดาเลยนะคะ ง่ายๆเลย สัก3ทบก็ได้ นี่นะคะ จะเหลือไว้แบบนี้ก่อน แล้วเราก็จะมาจับให้เขาติดกับตรงนี้นะคะ ให้อยู่ระหว่างกลาง จากนั้นก็เราจะมาเย็บชิ้นนี้นะคะ ติดตรงนี้ อันนี้คือฝั่งถูกนะคะ เราจะทำแบบนี้แล้วก็หันมาที่ฝั่งผิด กลับด้านมาที่ฝั่งผิดตรงนี้ ต้องใช้มือช่วยเขาช่วยจับนิดนึงนะ เพราะว่ามันจะรู้สึกว่าแน่นนิดนึง หมุนกลับมาแบบนี้แล้วนะคะ เราก็เอา ยางมัดผมนะคะ มาใส่ไปด้วยนะคะ ไว้ตรงนี้ มือใหม่อาจจะดูว่ามันรู้สึกว่ามันยากนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำไอ้ สายคาดตัวนี้นะคะ เล็กๆนะคะ มันก็จะไม่ตึงนะคะ จะไม่สวย เราจับไปแบบนี้นะคะ ให้เส้นตรงนี้อยู่ตรงกลางนะคะ ให้ยางอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เราก็จับ สายที่เราจะทำเป็นสายคาดนะคะ ขึ้นมา เพื่อที่จะเย็บนะคะ ดึงเขานิดนึงนะคะ นี่นะคะ ดึงแบบนี้ ดึงให้เขามาอยู่ด้านหลังนิดนึงก็ได้นะคะ เพื่อที่ว่างานจะได้ออกมาสวยๆ อันนี้ปลายมันเดี๋ยวเราค่อยเก็บทีหลังก็ได้นะคะ อันนี้เราก็จะเย็บก่อนนะคะ แทงเข็มเข้ามาเลย เย็บให้ครบทุกหลักนะคะ มันจะมีแค่3หลักนะคะ ก็จะเย็บไม่ยาก นี่นะคะ เย็บนี้แบบนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็เย็บซ้ำอีกนะคะ นี่แบบนี้เลย ก็จะได้แล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยอันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บปลายกันทีหลังเดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะคะ อันนี้ก็คือยางมัดผมนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัวของโบนะคะ อันนี้คือด้านหลัง อันนี้คือด้านหน้า เดี๋ยวจะจัดทรงให้ดูก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปเก็บเศษ นี่นะคะ หน้าตาของชิ้นงานก็จะเป็นแบบนี้ น่ารักมากนะคะ เวลาไปผูกผม จากนี้นะคะ เราก็จะไปเก็บเศษของเศษได้ เศษไหมที่เหลือให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีหนึ่ง ค่ะ พอเรา เย็บเก็บปลายไหมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลัง ด้านหลังก็จะเห็นยางมัดผมแบบนี้นะคะ น่ารักมากนะคะ นี่ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใคร ชอบวิธีการสอนนะคะ หรือว่าชอบให้ทำคลิปใหม่ๆนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ จะได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ